นะคะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดูเปิดแต่กับเบสคำสิงมากก็เบสคำสิงนะคะ ได้มาเล่าอธิบายเล่าความในใจต่างๆ นานายาวเลยนะสรุปว่าน้องเบสนะคะ คือเขาค่อนข้างอึดอัดไม่สบายใจเสียใจ ที่มีคนมารุมด่าเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม เช่นเวลาไลฟ์นะคะ เขาชอบบูลลี่คนอื่น หรือว่าเขามีการแซวกันกลับไปมากับผู้ร่วมไลฟ์คนอื่นเบสก็บอกว่าเป็นการพูดเล่นเฮฮากัน แต่ถ้าสมมติว่าเนี่ยคือที่ผ่านมานะคะ เคยเห็น feedback อะไรประมาณนี้แล้วเบสเนี่ยก็ลองแบบว่าเงียบขึ้นสงบขึ้นอะไรอย่างนี้ คนก็มาคอมเมนต์นะคะบอกเออเบสเปลี่ยนไปเบสอย่างงู้นเบสอย่างนี้ทำไมเหมือนแบบว่าไม่อยากไลฟ์แล้วเหรอไม่ค่อยพูดนู่นนี่นั่นเบสก็ค่อนข้างงงแล้วก็เสียใจเหมือนกันว่าเออตัวเองทำอะไรก็ผิดไปหมดทุกวันนี้พูดตรงๆเหมือนเบสไม่กล้าสนิทกับใคร เพราะว่าคนเนี่ยก็จับตามองแล้วก็บอกว่าเนี่ยไปเกาะกระแสคนนู้นไปเกาะกระแสคนนี้ทำให้เบสเนี่ยมีเพื่อนสนิทจริงๆในชีวิตเนี่ยก็คือน้อยมากเบสก็ยืนยันนะคะ เวลาที่จะลงคลิปทำคอนเทนต์หรือจะนู่นจะนี่อะไรต่างๆเนี่ยที่มีคนอื่นด้วยเนี่ยคือเขาก็จะมีการขอก่อนตลอดว่าเออคลิปเนี้ยลงได้ไหมอะไรยังไงการคนที่รุมด่าเบสนะคะ ถ้าไม่ชอบเบสไม่พอใจอะไรในตัวเบสสามารถเลื่อนผ่านปัดผ่านไปได้เลย ไม่ต้องมารุมด่าเบสให้เกียรติหนูเหมือนที่หนูให้เกียรติคนอื่นด้วยถ้าเป็นตัวมุกนะ คือมุกโคตรเข้าใจเบสคำสิงเลย ซึ่งตัวฉันเองอ่ะก็ไม่ได้เป็น เอฟ ซี น้องเขานะ คือเหมือนแบบว่ามุกก็รู้จักน้องเบสคำสิงอ๋อเขาเป็นแบบว่า influ เป็นยูทูบเบอร์ เป็นคนมีชื่อเสียงทำคอนเทนต์อะไรต่างๆอะไรเงี้ย คือน้องเบสเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าทุกคนแบบว่าได้ทราบข่าวเขานะ คือจะดังเรื่องของความขยัน การเลี้ยงดูครอบครัว การตอบแทนพ่อแม่ดูแลน้องเบสเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่แบบขยันแล้วก็น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างในแบบเออในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ย พออ่านทั้งหมดคือมุกอ่านทุกตัวอักษรที่เบสโพสเลยนะ คือมุกอะรู้สึกว่าเห็นใจน้องเขาอะมันจะมีอยู่จริงๆนะเว้ยคนที่เหมือนแบบว่าเออพอเหมือนไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเป็นดาวโดดเด่นอะแล้วคนไปที่ไหนคือ feel เหมือนคนอิจฉาบ้างคนหมั่นไส้บ้างหรือบางคนคือไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่ว่าเชื่อตามคนที่เขาเล่าไปเงี้ยอย่างคนที่อิจฉาน้องเบสอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดว่าโอ๊ยผมไม่รู้อย่างงี้อย่างงี้บางคนก็กลไกตรงเนี้ยเขาอาจจะแบบตามไปเลย โดยที่ไม่ได้พิสูจน์เหมือนกันได้ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวจริงเขาเป็นยังไงมีมาเลยแบบพี่ฟังก่อนพี่คนสมัยเนี้ยอุปทานหมู่เยอะ หรือบางทีคือไม่กล้าขัดเขาคือคนนึงอะพูดไปแล้วหนึ่งสองสามสี่สมมุตินะ เหมือนยืนเข้าแถวเรียงสิบคนน่ะ คนพูดว่า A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  ไปแล้วเจ็ดคนน่ะ อีกสามคนสุดท้ายอะบางคนเขาก็จะไม่ได้พูดว่า B มีทั้ง A มีทั้ง B นะเลือกได้ แต่เขาก็เฮ้ยมันเจ็ดคนมา A แล้วว่าบางทีอุปทานหมู่เออเออเราต้อง A A A ตามอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างงี้ไงถามว่าคนที่โดนกระทำอย่างเช่นน้องเบสอะไรเงี้ยที่โดนรุมด่าหรือว่าคนที่แบบเออโดนจัดโดนตัดสินไปแล้ว เสียใจไหมเสียใจน้ำตาตกนอกตกในไปหมดพูดตรงๆ บางคนอ่ะมันมีวิธีการจัดการที่ต่างกันอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาออกมาปกป้องตัวเองแบบเนี้ยจากสิ่งที่เขาโดนกระทำมา บางคนก็บอกว่าเออเขาแบบก้าวร้าวไม่น่ารักไม่นู่นไม่นี่ทุกคนคิดเหมือนกันแบบมุกบ้างหรือเปล่านะคือยิ่งโตขึ้นยิ่งไม่อยากคบคน มันอาจจะดูแรงนะ หรือว่ามันอาจจะดูแบบว่าเออไม่ มันมันดูไม่น่ารักอะอะ เอฟ วาย ไอ ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับสังคมที่แบบว่ากล่าวถึงหรือว่าสังคมที่แบบเขาว่าเราหรือตัดสินหรือ judge เราอะไรเงี้ยคือสังคมนั้นอะมุกไม่อยากคบใครเลย จริงๆแบบไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันบ้างหรือเปล่า ยิ่งโตขึ้นยิ่งแบบว่า เออบางคนแบบอุ้ยโลกแคบโลกส่วนตัวสูงหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรียกว่าเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะกล้าไว้วางใจหรือว่าไม่กล้าที่จะรักใครแบบว่าเปิดรับใครเข้ามาได้แบบง่ายเหมือนโอเพนเด็ก ๆ แล้วอะคนราคาคิดเหมือนกันบ้างหรือเปล่า มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้าง คือคลิปเนี้ยส่งกำลังใจให้น้องเบสมากๆเลยนะชอบคลิปไปได้ข่าวแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ